บ่ เอามาอีกอยู่บ่
อีกไหม โอ๊ย
บ้าบ่ ไปเฮ็ดอีหยังอีกแนวนี้
โอ้ย เลขบ่ถืกก็ต้องกินต้มมาม่านี่ล่ะ บ่ได้กินดอกซาบงซาบูหมูกระทะ ซื้อยามใดก็บ่ถืกจักเทื่อ
ปะ เฮ็ดอีหยังกินล่ะ
ต้มมาม่าแหล้วเนาะ ไผบอกว่าบ่ถืกเลข ต้มบิลเลขให้กินจักหน่อย
ปะ โอ้ คือเอามาห่อเดียว
กินผู้เดียว ต้มห่อเดียวตั๊ว
โอ้ย แบ่งข่อยนำนี่เด้อ
มันมีห่อเดียว สิมาขอกินนำอยู่เว้ย
เดี๋ยวถ้วยก่อน
เอาสิกินหมูกระทะนำเพิ่นแหน่จักงวดก็บ่ได้กินเอา กินแม่มันต้มมาม่านี่ล่ะ มันสมฐานะดี โอ้ย จะแม่นฮ้อน จะแม่นอ้าว มาม่าห่อเดียวสิมีคนมาขอแบ่งอยู่ มารผจญนี่มาดีแท้ๆ ฮู้เวลากินดีแท้ๆ
ธรรมดาแหละเนาะ
อ้อ เตรียมพร้อมเนาะ เอาฮอดตะเกียบมา
<laughs>
โอ้ ไฟก็ลุกค่อยคัก จะได้กินง่ายบ่ล่ะนี่
โอ้ย มันก็สิได้กินง่ายตั๊ว เปิดจูไฟเขาเป็นหยังให้มันเดือดไวๆ ฟืนพออยู่บ่ เอามาอีกอยู่บ่
อีกไหม โอ๊ย
บ้าบ่ ไปเฮ็ดอีหยังอีกแนวนี้
โอ้ยเนาะ มาม่าแฮงแต่มีห่อเดียว ตายแล้วบัดนี้ เอาขึ้นมาทำไม เด็ดขี้ดินแล้วบ่
กินบ้าจั่งใดล่ะแนวนี้
โอ้ยเนาะ แฮงแต่มีห่อเดียวเนาะบัดนี้ ติดขี้ดินแล้วบ่บัดนี้ โอ้ย บ่ทันติดดอก บ่ทันติดดอก
น้ำที่เอาใหม่
เอามาใส่ เอามาใส่
โอ้
แต่มีห่อเดียว โอ้ย ไปเอาน้ำมา ไปเอาน้ำมา บ่ได้มา ทำไม ไวๆ แน่ ไวๆ แน่นะ ข่อยสิไหม้ ห้วย หม้อสิไหม้แหม
โอ้ย มันหนักเนาะ
โอ้ บ่ได้กินเอาดอก บ่ได้กินหนักเอาดอก
อีหยัง
โอ้ เนาะ
โอ้ยเนาะ
เอ้ย
ก็ยังว่ามันหนัก มันหนัก
เทน้ำนี่ยังมาเฮ็ดอ่วมอีกอยู่ บ่ได้กินแล้วดอก
โอ้ยเนาะ
โอ้ ก็ซ้ำจำสัตว์เนาะ มีแต่แนว
ลูกมันสิได้กินคะแนนนี่
โอ้